บทที่ 3 การเข้าถึงสื่อดิจิทัลการสื่อสารยุคดิจิทัล 1 หลักสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการสื่อสารในยุคดิจิทัล การสื่อสารยุคดิจิทัล องค์ประกอบการสื่อสารยุคดิจิทัล ประกอบด้วย 5 ส่วน ลักษณะการสื่อสารยุคดิจิทัล แนวทางการสื่อสารยุคดิจิทัล การสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ ข้อพึงระวังและการปฏิบัติเพื่อการใช้สื่อดิจิทัลอย่างปลอดภัย 2. ความเหมาะสมของสื่อและเครื่องมือทางดิจิทัลในวันต่างๆ การใช้สื่ออย่างเหมาะสมในยุคดิจิทัล เครื่องมือสำหรับการแก้ไขปัญหาด้านเทคโนโลยี ทักษะการแก้ไขปัญหา Complex Problem Solving การคิดวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ Strategic Thinking ความคิดสร้างสรรค์ Creativity ความเป็นผู้นำและการบริหารจัดการคน Leadership People Management ทำงานกับคนต่างวัฒนธรรมและต่างวัย Cross Culture ทักษะการเรียนรู้ Learning Skill และการเล่าเรื่องและการสื่อสาร Storytelling 3. อันตรายและความเสี่ยงในแง่ของการสื่อสารออนไลน์ ต่อเด็กและเยาวชนที่พบได้บ่อย มีดังนี้ ปัญหาการใช้สื่อสังคมออนไลน์ที่นำมาสู่การฆ่าตัวตาย 4. วิธีการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ และเป็นประโยชน์ ทักษะความเป็นพลเมืองดิจิทัลปรับตัวสู่ชีวิตวิถีใหม่